กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยครอบครัวสุขสันต์ ชั้นอนุบาลสองทับหนึ่ง โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบน หน่วยครอบครัวสุขสันต์ เรื่องสมาชิกในครอบครัว คำคล้องจองครอบครัวสุขสันต์ พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ครอบครัวเราใหญ่ใจแสนสุขสันต์ ลุงป้าน้าอา เรามาช่วยกัน ทำหน้าที่นั้น ทุกวันทำดี เด็กๆพูดคำคล้องจองตามคุณครูด้วยนะคะ สมาชิกครอบครัว คนแรกเลยนะคะเด็กๆ ของทางคุณแม่นะคะก็จะมีคุณตา คุณยาย ส่วนของคุณพ่อนะคะก็จะมีคุณปู่ คุณย่า ลำดับต่อมานะคะก็จะเป็นคุณแม่ คุณพ่อ แล้วก็จะเป็นพี่ชาย น้องชาย พี่สาว เด็กๆดูที่แผนผังอีกรอบนะคะ ในส่วนของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะมีพี่ชายหรือพี่สาวก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นน้องชายหรือน้องสาวก็ได้นะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆเราจะมาดูรายละเอียดของสมาชิกในครอบครัวนะคะ นอกจากปู่ย่าตายาย พ่อแม่แล้วมีใครอีกไปดูกันเลยค่ะ
My Family เพื่อให้เด็กๆในระดับชั้นประถมวัยได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของสมาชิกในครอบครัว และรู้ถึงความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนั่นเอง ครอบครัวของเรามีทั้งคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อและคุณแม่ แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่า ครอบครัวของเรายังมีสมาชิกคนอื่นๆอีก ไปดูกันเลยค่ะว่า สมาชิกในครอบครัวของเรานั้นยังมีใครกันอีกบ้าง สิ่งนี้เรียกว่าผังครอบครัวนะคะเด็กๆ เรามาดูกันค่ะ คุณปู่กับคุณย่ามีลูกคือคุณพ่อของเด็กๆ แต่คุณพ่อก็ยังมีพี่ชาย พี่สาวและมีน้อง เอ เด็กๆรู้ไหมคะว่า พี่ชาย พี่สาวและน้องของคุณพ่อเนี่ย เรียกว่าอะไร เรามาเริ่มกันที่พี่ชายของคุณพ่อ เราเรียกว่าคุณลุง ส่วนพี่สาวของคุณพ่อ เราเรียกว่าคุณป้า และน้องของคุณพ่อไม่ว่าจะเป็นน้องชายหรือน้องสาว เราเรียกว่าคุณอานะคะเด็กๆ
ต่อมาเป็นผังครอบครัวฝั่งคุณแม่นะครับ คุณตากับคุณยายมีลูกคือคุณแม่ แต่คุณแม่ก็ยังมีพี่ชายและพี่สาวรวมทั้งน้อง เด็กๆรู้หรือไม่ครับว่า พี่ชายและพี่สาวกับน้องของคุณแม่ เราเรียกว่าอย่างไร มาเริ่มกันที่พี่ชายของคุณแม่กันก่อนนะครับ พี่ชายของคุณแม่เราเรียกว่าคุณลุง ส่วนพี่สาวของคุณแม่เราเรียกว่าคุณป้า เหมือนกับของคุณพ่อเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นน้องทั้งน้องชายและน้องสาวของคุณแม่ เราเรียกว่าคุณน้านะครับ
ทีนี้เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่า ครอบครัวของเรานั้นมีสมาชิกคือใครกันบ้าง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะที่จะทำความเข้าใจ
ช่วงหนูน้อยคนเก่ง ตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะเด็กๆ เราเรียกพ่อแม่ของพ่อว่าอะไรคะ ข้อที่หนึ่งเรียกว่าตายาย ข้อที่สองเรียกว่าปู่ย่า อ่าเด็กๆลองคิดสิคะ เรามาเฉลยกันค่ะ ตอบข้อที่สองปู่ย่านั่นเองค่ะ ตอบคำถามต่อไปนี้ พ่อแม่ของแม่เรียกว่าอะไร ข้อที่หนึ่งเรียกว่าตายาย ข้อที่สองเรียกว่าปู่ย่า เด็กๆลองคิดดูนะคะ เฉลยกันค่ะเด็กๆ คำตอบคือ ข้อที่หนึ่งตายายนั่นเองค่ะเด็กๆ คำถามต่อไปนี้ พี่ชายของแม่เรียกว่าอะไร ข้อที่หนึ่งเรียกว่าลุง ข้อที่สองเรียกว่าอา เด็กๆลองคิดดูสิคะ เฉลยเลยนะคะ คำตอบคือข้อที่หนึ่งเรียกว่าลุงค่ะเด็กๆ กิจกรรมหน่วยครอบครัวสุขสันต์ให้เด็กๆบอกสมาชิกครอบครัวของหนูว่ามีใครบ้างและชื่ออะไร เด็กๆเล่าให้ครูฟังด้วยนะคะ ส่งเป็นคลิปในกลุ่มนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามคุณครูนุชด้วยนะคะ